โรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่หลายคนบอกเลยโอ้โหบางคนนี่ดูข้างนอกไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดความดันโลหิตสูงขึ้นมามันเกิดอันตรายมากๆ อาจจะทำให้เราเกิดภาวะเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้ วันนี้เรามาดูสิว่า ห้า สมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการที่ควบคุมความดันเราไม่ให้สูงเกินไปมีอะไรบ้าง คำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปา เพจคุณครูพี่ปายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปายูทูบเบอร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะลงให้ทุกวัน แล้วเรามาฟังกันเลย ห้า สมุนไพรนั้นมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลย ปกติความดันโลหิตสูงสามารถรักษาเบื้องต้นได้ง่ายๆ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นลดความเครียด งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ วันนี้เรามาดูเลย ห้า สมุนไพรที่เราจะต้องรู้ว่ามีอะไรบ้าง และสมุนไพรต่างๆเหล่านี้ ช่วยในเรื่องของการควบคุมความดันของเราได้เป็นอย่างไร แน่นอน เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยก็คือ หนึ่ง มะรุม มะรุมมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย ประโยชน์ของมะรุมบอกเลยว่ามะรุมมีประโยชน์ใช้ในการข้อที่หนึ่ง รักษาอาการหวัด แก้ไอสำหรับผู้ที่มีอาการหวัดไอเรื้อรัง หรือมีอาการภูมิแพ้ เพราะมะรุมอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง จึงสามารถบรรเทาและรักษาการไข้หวัดและการไอได้ สอง รักษาโรคขาดสารอาหาร พี่ปลาบอกเลยว่ามะรุมนำมาใช้รักษาโรคขาดสารอาหารในเด็กได้ โดยจะทำให้ร่างกายของเรามีความสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น เพราะในมะรุมมีสารอาหารหลายชนิด จึงสามารถทดแทนสารอาหารที่ขาดไปได้ ทั้งนี้ก็ต้องรับประทานอาหารอื่นๆ เพื่อเสริมแร่ธาตุให้แข็งแรงให้เพียงพอด้วย สาม รักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน เพียงนำใบมะรุมมากินเป็นประจำ โดยอาจนำมากินสดๆ หรือนำมาประกอบอาหาร ก็จะได้ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเหงือกและฟัน จึงไม่ทำให้มีเลือดออกตามไรฟัน สี่ รักษาโรคเบาหวาน มีสรรพคุณในการควบคุมระดับของน้ำตาลในเลือด และลดระดับน้ำตาลให้น้อยลง จึงช่วยบรรเทาและก็ช่วยชะลออาการของโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี ส่วนในคนปกติเมื่อรับประทานมะรุมเป็นประจำ จะช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้ ห้า ลดระดับความดันโลหิต มีการค้นพบพบว่าสารสกัดของฝักและผลของมะรุมทดลอง มันสามารถที่จะช่วยลดความดันโลหิต แต่ก็ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มมากขึ้นอีก นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการปวดศีรษะและก็นอนไม่หลับ หก ลดระดับไขมันในเลือด แน่นอน การลดระดับไขมันในเลือดเมื่อทานมะรุมแล้วเราจะช่วยได้เป็นอย่างดี เจ็ด บรรเทาอาการปวด ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลัง ปวดตามข้อหรือปวดส่วนไหน ของร่างกายก็ตามเรียกว่ามะรุม สามารถช่วยลดอาการปวดตามกล้ามเนื้อกระดูกได้เป็นอย่างดี รวมถึงช่วยลดอาการอักเสบได้อีกด้วย ข้อแปด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดมะรุมช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้อย่างไรคำตอบอยู่ในนี้แล้ว มีสรรพคุณในการบำรุงเลือด จึงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสามารถรักษาอาการของโรคโลหิตจางได้ด้วย เก้า บำรุงร่างกาย การรับประทานมะรุมเป็นประจำ จะช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายให้เป็นปกติ ทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เกิดความผ่อนคลาย พร้อมทั้งช่วยซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอ หรือบอบช้ำให้ฟื้นฟูและกลับมาทำงานได้อย่างเป็นปกติเร็วขึ้นอีกด้วย สิบ บำรุงสายตา อุ้ยมะรุมช่วยบำรุงสายตาของเราได้ด้วย มีวิตามินเอสูงมาก จึงสามารถช่วยรักษาการผิดปกติที่เกี่ยวกับดวงตาได้ ทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพดวงตาให้แข็งแรง ป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา รวมถึงโรคต้อในตา โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงาน จ้องหน้าจอคอมเป็นเวลานาน ซึ่งอาจทำให้ดวงตามีการเหนื่อยล้า ตาแห้งและพร่ามัวได้ สิบเอ็ด บำรุงผิวให้สวยใส มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มกระจ่างใส ผิวเนียนดูอ่อนเยาว์และปราศจากริ้วรอย ซึ่งก็เป็นการบำรุงผิวพรรณตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีผิวสวยสุขภาพดี พี่ปลาบอกเลยว่าโอ้โห มะรุม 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 มันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆจริงๆ สิบสอง ต่อต้านมะเร็ง ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในมะรุม จึงสามารถต่อต้านการเกิดมะเร็งและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ได้เป็นอย่างดี โอ้โห มะรุมนี่มันสุดยอดจริงๆ วันนี้อย่าลืมทานมะรุม ทานมะรุมแล้วเราจะรู้ว่ามันดีมาก สมุนไพรตัวที่สองคือกระเทียม กระเทียมเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เป็นอย่างดี เรามาฟังรายละเอียดกัน สรรพคุณต่างๆมากมายของกระเทียม หนึ่งในนั้นคือช่วยรักษาโรคความดันโลหิต โดยวิธีการรับประทานให้ซอยกระเทียมสดประมาณครึ่งช้อนชา รับประทานพร้อมอาหารวันละ สองถึงสาม ครั้ง หรือจะรับประทานสดหลังมื้ออาหารก็ได้ แต่ไม่ควรรับประทานตอนที่เป็นยังไงล่ะคะ ตอนท้องว่าง เพราะอะไร โอ้โห กระเทียมเนี่ย ถ้าใครทานมากๆเราจะเห็นเขามีฤทธิ์เผ็ดร้อน เมื่อทานเข้าไปมากๆ อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าแสบร้อนกระเพาะของเราก็ได้ ดังนั้นการทานกระเทียมจึงต้องระมัดระวังไม่ทานตอนที่เรียกว่าท้องว่างเป็นอันขาด อันนี้สำคัญและเราต้องเข้าใจ สาม กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงช่วยได้อย่างไรในเรื่องการลดความดัน มีคำตอบ กระเจี๊ยบแดงมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ โดยวิธีการรับประทาน ให้ใช้กลีบแห้งต้มน้ำ เป็นชากระเจี๊ยบดื่ม นอกจากนี้แล้ว กระเจี๊ยบแดงยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไข้และช่วยแก้อาการร้อนในได้เป็นอย่างดี ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายมีประโยชน์อย่างไรเรามาดูกัน ขึ้นช่ายอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ธาตุเหล็ก สังกะสี แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค เบต้าแคโรทีน พี่ปลาบอกเลยว่าขึ้นช่าย มีสรรพคุณ ช่วยลดความดันโลหิตและควบคุมระดับความดันโลหิตได้เป็นอย่างดี โดยเราจะนำขึ้นช่ายสดมาหั่นสดๆเอาแต่น้ำ หรือจะใช้ต้นสดมาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำ กรองอากาศออกใช้รับประทานก่อนอาหารครั้งละหนึ่งส่วนสองโต๊ะ หรือจะรับประทานสดๆร่วมกับอาหารอื่นก็อร่อยและได้ประโยชน์มากๆเลย ห้า บัวบก โอ้ บัวบก น้ำใบบัวบกถ้าใครเคยทานอร่อย แต่อย่าใส่หวานเกินไป แล้วบัวบกมีสรรพคุณอย่างไร บัวบกอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน เค แคลเซียม แมกนีเซียม โดยบัวบกมีสรรพคุณต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแก้อ่อนเพลีย แก้ร้อนใน บำรุงสายตา ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยรักษาโรคเบาหวาน อีกทั้งยังช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง วิธีการก็คือนำต้นสด หนึ่งถึงสอง กรัม ต้มกับน้ำดื่มแทนน้ำชา หรือรับประทานสดร่วมกับมื้ออาหาร เรียกว่าสุดยอดจริงๆเลย ใบบัวบก และที่สำคัญที่พี่ปลาอยากจะบอกว่า แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆด้วยกัน มาลุยพร้อมกับพี่ปลาเลย เพื่อสุขภาพ